Something for you.
Happy Valentine's Day. Feel it.
Ah, say thank you, Sissy.
You're welcome. Here.
Give Sissy love.
Here. Give me a hug.
ปุ้ย คิดว่าเซาตกหยุดตกหยุดมาเลยหิมะ ตื่นมาเช้านี่โอ้ย ดูเพื่อนเพื่อน ขาวเต็มกิ่งไม้เลย คิดว่าหยุดตกแล้วหิมะก็ได้ละลายไปเกือบหมด ตื่นมาเช้านี่ก็จะประมาณนี้เลย โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ ดูดูกิ่งไม้กิ่งไม้ค่ะเพื่อนๆ Look at that, Sissy, she like it. Look at that.
Mm-hmm. Do you see the ribbon on the side?
No. Yes.
It's a heart.
Ooh, heart.
Yeah.
Smiley with you bear, lovely.
It's cute.
Mm, have Sissy.
อาหารเช้า Breakfast.
อืมแซ่บบ่
Mm-hmm.
เบิ่งสโนว์โอ้เด้มากับหิมะตกค่ะ โอ้ย คิดว่าจะหมดไปแล้วยังไม่หมดเนาะเปิ้นเนาะยังมาอีกหิมะ ทุกคนตื่นเช้ามาในสภาพแบบนี้ ว้าว สวยงามเลยทีเดียวนะคะ
You're lying. That was bad.
Super good.
Bad.
Mommy, super good. Mommy, that was super good.
Thank you, April.
That was such a lie.
No, it's not. Also.
ตำตำตำอีกแล้วตำอีกแล้วค่ะมะละกอแซ่บแซ่บนำกันเด้อค่ะ
Are we ready for school?
วันนี้ลูกสาวคนโตเด้อค่ะเด้ออยากกินกับลูกสาวคนเล็กค่ะสองพี่น้องอยากกินตำบักหุ่งด้วยกันอีกแล้วค่ะ วันนี้แม่บ้านจัดให้ค่ะ
Come over. I'm gonna get back. Ah, don't pinch it.
ได้พอดี
<laughs> I'll pinch you too.
วันนี้สอนเปิ้นตำส้มตำเด้อค่ะนะ เปิ้นตำส้มตำก็บ่เป็นคือนารินได้นารินตำส้มตำเป็น
เห็ดเป็นโพด
โอ้ยตำก็บ่แซ่บแม่นบ่เปิ้น
แซ่บแซ่บแซ่บ
แม่นบ่
อือหือ
นี่แหละค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดแบบงอม
ส้มตำปลาร้า
มะเขือเทศนี่มันหมุนเลยนี่คันเฮ็ดแห้งๆนี่
โอเคนั่นแหละของแซ่บให้มันละเอียดแหละ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกเห็นบ่เปิ้นจำไว้ใส่น้ำมะขามเปียกเห็นบ่
เดี๋ยวลองต้องไปลองเฮ็ดกินเอง
แล้วก็ ใส่น้ำปลาร้าใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเขย่าเขย่าก่อนจังซี่ได้เปิ้นถ้าบ่เขย่าจังซี่มันบ่แซ่บเด้ แม่นบ่
อือฮึ
เทลงไปโลดมักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยบ่ต้องกลัว ว่ามันจะหมด
พอเลยติ
หมดซื้อใหม่ เติมน้ำปลาลงไปแม่นบ่ฮะ นะคะ
อิหยังคือปรุงอิหยังก่อน
ยั่ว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 
อิหยังคือปรุงรสก่อน มันบ่กระเด็นบ่
ปรุงรสก่อนตัวละส้มตำเขาก็ปรุงจังซี่ก่อนแหละตำส้มตำนะ
อ๋อ อ๋อ
บ่แม่นเอามะละกอลงไปยังใส่เครื่องปรุงลงไปมันก็บ่แซ่บ
อ๋อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มามาเอามาใส่
แล้วก็ นี่ค่ะ ใส่อันนี้ลงไปบักหุ่งตบลงไปก็โคเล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 ให้มันดังจวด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 มันจังแซ่บ
อื ม เดี๋ยวเฮ็ดเผ็ดเฮ็ดเผ็ดต้องเฮ็ดทางนี้
โอ้ยเนาะ นั่นล่ะบ่ต้องย้านมันเจ็บเฮ็ดแห้งๆกว่านั้นแน่นะ โอ้ยเนาะ
เฮ็ดจั่งซี้บ่
ถ้าตำเป็นตาแซ่บเนาะเปิ้นคือตำเป็นตาแซ่บแท้ นี่เบิ่งสิสอนนี่เฮ็ดแบบนี้นี่เบิ่งสิสอนเปิ้นนี่
Mommy, look.
นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเนี่ย
Look, Mommy.
เย็ดเดี๋ยว
Look.
อู้ไหนเบิ่งนี่ นี่แบบนี้โอ้นี่นี่ นี่นี่ลองเบิ่ง
มันบ่ถนัดข้างนี่นี่มันถนัดข้างนี้
ถนัดข้างใดก็เอาไปข้างนั้นเจ้าของถนัดข้างใดก็เฮ็ดไปข้างนั้น
เดี๋ยว
อ่าฮะ
ลองข้างนี้ก่อน
นั่นละ นั่นละ
อืมไข่แน่ไข่แน่
ขวดขวดจังซั่นละนั่นละมันจังแซ่บอือหือจะตำแห้งหลายมันสิกระเด็นเข้าตาเด้
อ๋อแม่นอยู่ เดี๋ยวให้มันเข้ากัน
อือหือ ซิมเบิ่งเบิ่งบัดนี้เอายั่วขึ้นมาเบิ่งจักเส้นสิซิมเบิ่ง
อืม นี่เป็นจั่งซี้
โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ
อุ๊ยหล่น
นี่ล่ะ
บักหุ่งเพิ่มน้ำผอมเนาะ
อือหือเดี๋ยวซิมก่อน
มีน้ำพอบ่หรือว่าใส่น้ำอีก
โอ้ยแซ่บแล้วเปิ้น
บ่ใส่น้ำอีกบ่
อืม บ่บ่แซ่บแซ่บแซ่บมั้ง เฮ็ดบักหุ่งก็เฮ็ดบ่เป็นเด้ อ่ะเอาไปใส่ซิงเอาไว้ก็ได้ยั่วเห็นบ่
อู้ เป็นตาแซ่บ
ครั้งแรกในชีวิตที่เปิ้นตำส้มตำเป็นตากินเห็นบ่เปิ้น
แม่น
นี่ค่ะเบิ่งเบิ่งหน้าตา แซ่บไผแซ่บมันเนาะเปิ้นเนาะ
แม่นเป็นตาแซ่บ
เรียบร้อยบัดนี้ขอตัวไปนะ ซีซีเอปเปิล wait for ส้มตำซี ซี
Change, change it to thirty seconds.
Yeah, go go wait.
It's very short.
I do two minutes.
Hmm?
Yeah.
You want me put in there, darling?
Yeah.
Go back.
Yeah, I don't like that feature.
Oh.
<laughs> I use the little three buttons on the bottom.
Don't don't use the button.
I use that.
That's oh, it's for old people. That's for old people.
<laughs> I'm old. I like that better.
Your mother swipes back. Your mother swipes back like that.
I hate it.
She, it's much better.
I tried to swipe for two days. I kept swiping the wrong thing.
It says you don't be an old lady, April. Mm-hmm. She wants it to be like uh, Android One.
Daddy.
How's your <clears throat> fancy lunch, April?
Daddy, can you put some ice in it?
You don't need ice in there, dear.
But it doesn't cool my mouth.
It's still cool there. What are you doing?
Put ice in it.
Um, I don't. I I stopped using it a few years ago.
Daddy, can you put in the sink?
Card is just split and everything.
I stopped using it. We still have it at work.
Oh.
I stopped, I, I use the web
Oh.
the Outlook web version.
Mm. We use Outlook three sixty-five, I think, still.
Yeah, well, that's still that's still the latest. You wanna file your taxes now? I can e-file it if I don't.
Hmm?
You wanna file your taxes? Yeah.
Me?
No, do you want?
No! I'm not doing it. I don't know how to do it.
I said you want me to file it.
Oh, yeah.
See. Uh-huh.
<laughs> I'm not doing my own tax.
Five dollars the state.
What?
Mm-hmm. Thirty-five dollars?
I don't get nothing from the state of Connecticut.
Thirty-five dollars.
Connecticut is cheap. I just talking about this. Bye, April. Come here.
You're a murderer.
<gasps> What? You feel good and have fun tomorrow, okay?
Did you put it back? Why is it still so, so skinny, April, if you put it back?
โอ้ยเกือบงามเนาะ
Mm-hmm. You almost knocked yourself down.
Look at that, Daddy. No shoe again, Daddy.
No.
Oh, look at that. Boots.
This is not new. This is old. I got this two years ago.
Bye.
Can you
Bye.
Bye, Sissy.
just drop me off at school?
Bye. Bye, April.
No.
Why?
That's just a little bit.
อ่าเนาะค่ะหลังจากเล่นกับครอบครัวแม่บ้าน in ยู เอ ส เอ แล้วสอนลูกสาวคนโตตำส้มตำเล่นกับน้องณลิน ดูหิมะลงตอนเช้าๆตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นกับห้าโมงแลงตะวันก็เริ่มจะตกดินแล้วแม่บ้านก็อยากให้เพื่อนๆเห็นอีกเช่นเก่าเช่นเคยแต่เนาะค่ะ มาออกมาเบิ่งกันนะคะ เนี่ยค่ะ จุดเก่าที่เก่า แต่ละวันค่ะ สวยงามเลยทีเดียว วันนี้ยังแค่นี้นะคะ ทุกวันจะสวยมากกว่านี้ค่ะ นะคะ แม่บ้านคิดว่าหิมะจะไม่ตกอีกแล้วนะ จะหายไปแล้ว ตื่นเช้ามาเช้านี้เลยเจอหิมะลงอีกประมาณหนึ่งเนาะค่ะ ก็ได้หยุดแล้ววันเนี้ยนะคะหยุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมอ่ะ วันหยุดชีวิตของครอบครัวแม่บ้าน in ยู เอส เอ วันที่สบายสบายรีแลกซ์ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ สบายสบายจริงๆค่ะ เป็นกันเองครอบครัวครอบครัวค่ะ ไปแล้วเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด thumb up กดไลค์กด Subscribe ให้กับแม่บ้าน in ยู เอส เอ ด้วยเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว นี่แหละค่ะ บรรยากาศตอนห้าโมงเย็นของทางอเมริกา ตะวันก็เริ่มลงแล้วเห็นไหม เริ่มตกแล้ว ไปขึ้นที่เมืองไทยเฮาเนาะ ไปละ เจอกันคลิปหน้าค่ะ